สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องที่ติดตามยายนวลนะคะ ทางช่องทาง YouTube นะคะบ่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube ช่องทาง Facebook หรือว่าจะเป็นช่องทางทาง TikTok นะคะมื้อนี้นะคะพี่น้องจะพาพี่น้องมาชมบรรยากาศ การ กลับกองฟางนะคะ นี่เป็นฟางที่เฮาหมักไว้3มื้อแล้วนะคะ พี่น้อง ตอนนี้ฟางมีความนิ่มนะคะ พร้อมที่จะเอาไปอัดเฮ็ดก้อนเห็ดได้แล้วนะคะ เช้านี้นะคะ บรรยากาศที่อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะคะ พี่น้อง อุณหภูมิ 17 องศานะคะควันที่พี่น้องเห็นอยู่นี่บ่แม่นอายความหนาวนะคะ พี่น้อง แต่ว่าเป็นอายความร้อนจากก้อนเห็ดนะคะ ก้อนเห็ดที่เฮาหมัก แล้วก็ใส่พลาสติกคลุมไว้ใยขาวๆนี่นะคะ ภาษาทางวิทยาศาสตร์เพิ่นว่า ปรากฏการณ์แอคติโนไมซิสหรือว่าปรากฏการณ์สร้างอาหารของก้อนเห็ดนะคะพี่น้อง ไอก็ยังพุ่งขึ้นเรื่อยๆนะคะ เป็นไอขาวๆนี่นะคะ เพราะว่าเฮาหมักเสร็จแล้วเฮาเอามาขึ้นกองล่ะเฮาก็เอาพลาสติกคลุมไว้นะคะ เมื่อเพิ่นเกิดความร้อนในกองนะคะ พอครบ3มื้อที่เฮาจะเอาไปอัดก้อนฟางเฮาก็ต้องมาเฮ็ดให้เพิ่นเย็นโตลงโดยการกลับก้อนฟางแบบนี้นะคะ พี่น้องเนี่ยกลิ่นจะมีความหอมนะคะ กองฟางเขาก็จะมีไอความร้อนในโตแบบนี้นะคะ กลิ่นฟางนี่จะหอมนะคะ ถ้าเฮาหมักถูกต้องตามหลักการตามวิธีนะคะ ในหลักการการหมักฟางยายนวลก็เคยลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะคะ ถ้าผู้ใดติดตามยายนวลอยู่ตลอดก็จะเห็นวิธีการเฮ็ดเห็ดแต่ละขั้นตอนนะคะมื้อนี้ก็จะเป็นขั้นตอนก่อนที่เฮาจะอัดนะคะ ก็คือเฮาต้องกลับก้อนฟางแบบนี้แล้วนะคะพี่น้อง ไอความร้อนก็ยังขึ้นเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเฮาจะตักใส่รถนะคะ เพื่อเข้าไปยังโรงอัดเห็ดของเฮานะคะนี่ช่วงเช้าๆเห็นบ่บรรยากาศดีดีพี่น้อง แดดอ่อนๆกำลังอุ่นๆ สวัสดีค่ะ